เดี๋ยวเราไปรับชมในการให้กำลังใจพี่น้องในพื้นที่ตลาดมูโนะกันบ้างนะคะ เพราะว่าหลากหลายพื้นที่นะคะ มีน้ำใจส่งมาให้นะคะ เพราะว่าความสะเทือนใจไม่ใช่แค่คนในจังหวัดนราธิวาสแต่เราสะเทือนใจกันทั้งประเทศค่ะ และสิ่งสำคัญคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ
ผมขอเสียใจกับผู้ที่ผู้ระเบิดนะครับ ผมไม่รู้ว่า อธิบายยังไงอ่ะเพราะว่าผมก็เสียใจด้วยที่ว่าเขาโดนเหตุการณ์กันอย่างนั้นนะผมผู้ที่ว่ายังอยู่ก็ขอให้มีชีวิตอยู่อย่าให้เขา เจ็บกันมากอ่ะ ก็ที่เขาอยู่ก็ให้เขาสู้ๆกันไปที่ว่าไม่ อย่าไป กังวลกับอะไรว่า เพราะเหตุมันเกิดกันได้ เราก็อย่าไป กังวลมัน
ในเหตุข้อกรรมที่นราธิวาส เกิดการระเบิดเนี่ยมัน ขอแสดงความเสียใจด้วยชาวจันทร์ ขอให้ต่อสู้ เดี๋ยวก็ผ่านไป ก็ต้องต่อสู้กันต่อไปแล้วครับธรรมดา อย่าหมดกำลังใจสักอย่างนะฮะ
ประชาชนทั้งจันทบุรีก็ ขอแสดงความเสียใจด้วย ได้อยาก แบบว่าให้ช่วยรัฐบาลอะไรก็ช่วยเรื่องนี้ให้หน่อยให้เต็มที่หน่อยเพราะคนเรา หน่วยงานที่รับผิดชอบก็ให้เขาดูแลหน่อยครับก็ให้กำลังใจทุกๆคนฮะ ต้องต่อสู้กันไปเพราะว่าเรื่องอุบัติเหตุนี้บางทีเราก็ แก้ไขไม่ได้ ก็ต้องดำเนินชีวิต ต่อไปเรื่อยๆอ่ะ คือว่าเราต้องคอยดูแลตัวเราเองที่สุดดีที่สุดคือว่าตรงไหนมันระวังหน่อยก็ระวังได้ก็ดี ก็ให้กำลังใจด้วยทุกๆคน
จากเหตุการณ์พลุระเบิดที่นราธิวาสนะคะ ในฐานะเจ้าหน้าที่กู้ภัยขอแสดงความเสียใจ กับ ญาติผู้เสียชีวิต และขอเป็นกำลังใจ ให้กับผู้ประสบภัยทุกท่านนะคะ แล้วก็เชื่อว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ทุกคนก็ยากที่จะทำใจนะคะ แต่ก็ขอให้ทุกคนเข้มแข็งนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ